ครับสวัสดีครับกราบสวัสดีพ่อแม่ครูบาอาจารย์ผมร้อยตำรวจเอกภูริศศรีนาครองสารวัตรตำรวจทางหลวงปราจีนบุรี นะครับ จะเล่าประสบการณ์ให้ ท่านทั้งหลายได้รับทราบครับ ผม ตรวจพบ เป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่ตอนปลายเมื่อปลายปี 59 นะครับ และได้เข้าการรักษาที่โรงพยาบาล สุรนารีนครราชสีมานะครับเมื่อต้นปี 61 นะครับ ได้ทำการผ่าตัดลำไส้ใหญ่ นะครับ แล้วตัด ทิ้งนะครับตัดลำไส้ทิ้ง พอหมอตรวจพบว่าเป็นมะเร็งนะครับแล้วตัดลำไส้ใหญ่ทิ้ง และระหว่างที่ทำการรักษา ผมได้ทำการฟอกลม โดยใช้ ธรรมะ ของหลวงพ่อดีนะครับฟอกลมช่วยในการบำบัดรักษาอาการ หลังผ่าตัด ทำให้ไม่เจ็บแผลไม่อะไรนะครับและสุขภาพ ก็ปกติสมบูรณ์ไม่มีอาการเจ็บปวดใดๆ นะครับ หลังจากผ่าตัดครั้งแรก นะครับ คุณหมอก็ บอกว่าให้ทานอาหารเป็นปกติเหมือนเดิม ไม่ให้งดให้ทานอาหารที่เคยทานอะไรก็ทานได้เหมือนเดิมให้งดบุหรี่ นะครับก็ดื่มสุรา ผมได้ทำ ปฏิบัติตัวอย่างนี้มาโดยที่ไม่ต้อง ฉายแสงไม่ต้องให้คีโมนะครับผ่านมาอีก1 ปี ผลตรวจพบ ว่าเชื้อมะเร็งกลับไปอยู่ที่ รอยต่อลำไส้เหมือนเดิม นะครับ คุณหมอก็ได้นัดไปผ่าตัดอีก ต้นปี 62 นะครับ แต่การผ่าตัดครั้งนี้ได้ผ่าตัด กว้างขึ้นเพราะผ่าตัดที่เดิมนะครับผ่าตัดรอยแผลเดิม ครับ แล้วก็ตัดลำไส้ทิ้งแต่ช่วงนี้ต้องให้ทั้งคีโม ครับและฉายแสง ซึ่งทำให้ มีความรู้สึกว่า ใช้ชีวิตลำบากนะครับในผ่าตัดครั้งนี้ เพราะว่าแผลกว้างขึ้นยาวขึ้นเจ็บปวดแต่ว่าผมใช้ธรรมะ ของหลวงพ่อคือฟอกลม แต่ก็ทำให้ไม่เจ็บปวดเหมือนเดิมนะครับ ก็รักษาอยู่ประมาณหมอบอกให้พักรักษา1 เดือนแต่ผมก็พักรักษาแค่10 วัน ก็ ร่างกายเป็นปกตินะครับเป็นแต่แผลผ่าตัดก็ยังต้องอยู่ ประมาณ1 เดือนถึงไปตัดไหมนะครับ แต่ระหว่างที่ผ่าตัดครั้งที่2หมอให้คีโม ฉายแสง มันทำให้มีผลข้างเคียงคือ ผิวหนังไม่เกรียม และเล็บเท้าหลุด นะครับ ซึ่งแพ้จากผลจากการคีโม แล้วก็ต้องผ่าตัดเอาลำไส้ทวารหนักมาไว้ข้างนอกเป็นเวลาอีก6 เดือน นะครับ การฟอกลม ของหลวงพ่อดีทำให้อาการเจ็บป่วยของผม เหมือนไม่ได้เป็นอะไรเลยนะครับกินได้ปกติ แล้วก็หลังจากการผ่าตัดครั้งที่2หลวงพ่อให้ ทานอาหารมังสวิรัติหรือกินเจเลยก็ ทำให้อาการต่างๆทุเลาไม่มีอาการข้างเคียงจาก ผล คีโมและฉายแสงมากนัก นะครับ แล้ว ประมาณอีก6 เดือนหลังจาก เอา ทวารหนักเข้ากับที่เดิม แล้วก็ไปพบแพทย์ตามปกติ ต้นปี 63 ปรากฏว่าไปตรวจหมอบอกว่าเชื้อมะเร็งได้กระจายมาอยู่ในช่องท้อง ก็นัดให้คีโมอีก ที่ เป็นอย่างฉีดครั้งแรกเป็นคีโมแบบ เป็นเม็ด เอามาทานที่บ้านครั้งที่2นี่ต้องให้คีโม8 ครั้ง นะครับ ครั้งละ3 วัน2 ประมาณ2 ลิตรนะครับ ให้เคมีประมาณ2 ลิตร นอนโรงพยาบาล3 วัน นะครับ ปรากฏว่า มีอาการข้างเคียงมาก คือปกติแล้วเนี่ยจะทานไม่ได้แต่ผมก็ได้จากการใช้ลมหายใจการฟอกลมก็ทำให้ร่างกายเป็นปกติและ ไม่มีอาการข้างเคียงจากการทานและไม่ได้ทานเนื้อสัตว์ ครับ ก็ ทำให้ร่างกายฟื้นตัวเร็วนะครับ ก็อยากจะเชิญชวนให้ท่านที่ได้รับฟังตรงนี้ถ้าตรวจพบเป็นมะเร็ง ก็ลองใช้ลมหายใจฟอกลมหายใจหรือมาศึกษาธรรมะเปิดโลกกรรมบันดาลนะครับ เพื่อจะช่วย ในการดูแลตนเองได้ดีขึ้นนะครับ ทานได้เป็นปกติ ร่างกายสุขภาพแข็งแรงเหมือนไม่เป็นอะไรถ้าดูภายนอกนะครับไม่เป็นอะไรเลย แต่ว่าการตรวจของหมอตรวจทีไรก็พบทุกทีนะครับ และอีกคราวอีก3 เดือนเนี่ย หมอให้ผมไปคีโมอีกเพราะว่าในช่องท้องบอกก้อนเนื้อมันใหญ่ขึ้นแต่ผมก็ได้คุยกับหมอแล้วว่าผมจะขอใช้ทางเลือกโดยใช้การฟอกลมว่าจะสามารถควบคุมก้อนเนื้อนี้ได้ไหม นะครับ เพราะว่า ให้คีโมแล้วก็ยังควบคุมไม่ได้ นะครับแล้วก็มีผลข้างเคียงมาก อีก3 เดือนเนี่ยผมจะมาเล่าตอนที่2ให้ฟังนะครับว่าจากการใช้ลมหายใจฟอกลมเนี่ย สามารถควบคุมก้อนมะเร็งได้ไหมหรือหายไหมหรือแฟบลงไหมผลเลือดเป็นยังไงนะครับ ก็อยากเชิญชวนให้ผู้ที่รับฟังตรงนี้นะครับลองปฏิบัติดูนะครับครับสวัสดีครับ